มารู้จักเมทริกซ์กันนะครับเมทริกซ์มีหลายแบบนะครับเมทริกซ์แถว row matrix row M E T R I matrix matrix row ถ้าเป็นเมทริกซ์แถวก็จะมีแต่สมาชิกที่อยู่ในแถวนะครับ เช่น1 -1ไม่มีคอมมานะครับ0อะไรดี5อย่างนี้ก็มีแต่เมทริกซ์แถวอย่างเดียวนะครับ มีทั้งหมด 5 หลัก มี 1 แถว มีแถวเดียว ถ้าเมทริกซ์หลัก เป็นคอลัมน์ C O L U M N matrix M E R I X matrix ก็จะมีเมทริกซ์ที่เป็นหลักอย่างเดียว เช่น 0 -5 7 9 1 อย่างนี้นะครับ อยู่ในหลักหลักเดียวนี่เมทริกซ์หลัก อย่างเมทริกซ์แถวเนี่ย ถ้าเขียนมิตินะครับ ก็จะเป็น 1 แถวก็คือ1คูณ4คอลัมน์ก็1คูณ4ถ้าอันนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 5 แถวก็5คูณ1 1คอลัมน์นะครับเมทริกซ์จัตุรัสก็จะเป็นเมทริกซ์ที่ square matrix S Q U A R E square matrix M E T R I X ก็เป็นเมทริกซ์ที่มีแถวกับหลักเท่ากันนะครับ เช่นเมทริกซ์นี้ 1 2 0 -1 อย่างนี้ ก็เป็นเมทริกซ์2คูณ2 2 by 2 นะครับ ถ้าเมทริกซ์3คูณ3ก็มี 3 นะครับเมทริกซ์ที่เท่ากัน เช่นเมทริกซ์ A มีอันนี้ 1 2 3 5 อย่างนี้เมทริกซ์ B จะเท่ากับเมทริกซ์ A ได้ก็เมื่อมีสมาชิกเท่ากันทุกตัวนะครับ ในตำแหน่งเท่ากันก็ต้องมีสมาชิก อย่างนี้ 1 2 3 5 อย่างนี้ถึงจะบอกได้ว่า A กับ B เนี่ยเป็นเมทริกซ์ที่เท่ากันนะครับ ส่วนเมทริกซ์เอกลักษณ์ ก็คือเมทริกซ์ที่เป็นเมทริกซ์จัตุรัสและมีแนวทแยงเป็น 1 นอกนั้นเป็น 0 หมด เช่นเมทริกซ์ I เมทริกซ์เอกลักษณ์ก็ย่อภาษาอังกฤษก็ identity matrix matrix ภาษาอังกฤษอ่านว่า matrix นะครับ identity matrix ก็ใช้ตัวย่อ I นะครับ ถ้า I 2 i 2ก็แปลว่า2คูณ2นะครับ ก็จะเขียนนี้ i 2ก็ 1 0 0 1 แปลว่าสมาชิกในแนวทแยงเนี่ยเป็น1นะครับ แล้วก็แนวอื่นเป็น0หมด ถ้า i 3ก็แปลว่า นี้1 0 0 0 1 0 แล้วก็0 0 1 อย่างนี้ก็เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่มีมิติ3คูณ3 3 3 by 3 อย่างนี้ นะครับ ก็เป็นลักษณะของเมทริกซ์ที่สำคัญนะครับ โอเค สวัสดีครับ